มีเยอะกันเนาะ
อย่างว่า ที่มาแต่เฮิงแหละแล้วมัน
มาได้น้ำฝนนะเนาะ
<laughs> ฝนตกแด่แล้วก็คิดว่าผู้นั้นก็คิดว่าผู้นี้เอาไป
มานี่
มียังเหรออยู่ไหนนะ
อยู่นะเนี่ยมันไปแห้ง
ตามไปแห้ง เบิ่ง
ก่อนกัน
ตามไปแห้งนี่พี่น้อง ไปตอนนั้นก็ได้แล้วแหละ ลุง ทิศ ฮู้ เห็นยัง บ่ตื่นเท่านึ บ่ตื่นเท่านึ
เออนี่ก็
เอานี่จะ
ห้อมบ่
หอม
ว่าถ้วยแห้งก็เนาะเดี๋ยวไปแห้ง
ไปไม่ได้กินหรอกบ่หรอกมันย้ำเนาะ
มันมีใบน้อยมันก็มี
ย้ำเด้
ยับเด้ มันเป็นอันนั้น หมูฝอยพี่น้องดิ หมูย่องอะนะหมูย่องหรือหมูฝอย นี่เอาใส่กระป๋องมาให้เพิ่น สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เป็นเอ็ก
สวัสดีนะมื้อนี้ฝนตกเบิดมื้ออยู่โรงงาน
<laughs> มื้อนี้ก็เป็นเอ็กมื้อนึงที่เพิ่นอยู่สิเอาเขาไปส่งลุงทิศเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าเราได้กินเขาหรือบ่ เพิ่นอยู่สิถ่ายตั้งแต่เฮือนไปแหละย่างไปหาลุงทิศเนาะให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศนำกัน ก็สิแข่งฝนไปพี่น้องนี่ฝนตกอีหลีเด้แต่ว่าบ่ซ้อนสิบ่ไปนำดอก
มีคันโฮมมีคันโฮมอันเดียว
อันนี้ ฝนตก
มีคันโฮมอันเดียว
ตกไล่เด้เมื่อกี้ยังตกไล่กว่านี้อีก
เมื่อกี้ยังตกเอกเอก
เมื่อกี้ยังตกไล่ไปบ่ไปนำบ่
ไป
ไปนำกันก็ได้ไป
บ่ไป
เดี๋ยวพี่น้องของกินเฮามีอันเจียวมะเขือแด่แล้วก็ อันน่ะคั่วผัก กับผักกับหน่อยนึง
มาตอนเช้ากันจึงไป
เดี๋ยวสิเอาไปให้เรา ไปกินอันนั้นเรามีเจียวบองกับอันหมูฝอยอยู่พุ่นแหละบุญโยกับบ่ซ้อนซื้อไปให้มื้อวานนี้เนาะ
บัดนั่นบัดเอาเครื่องเอาเนี่ยไปแล้วจึงไป มันต้องไปให้พ่อมา
ไปพี่น้อง บุญโยสิท้ายยาวให้พี่น้องได้เบิ่งเลยเด้อ จนไปฮอดลาวพุ่นแหละมาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศอันน่ะ บ้านๆนำกันเนาะผู้ใดที่เขามาเบิ่งติดตามเบิ่งพวกเฮาก็ มีความคิดเห็นเป็นใดก็ฝากคอมเมนต์ไว้เด้อพี่น้องเด้อ สายฝนเนาะ อาหาร ไปให้ลุงทิศ4,000นี่ฝนตกนะ กลางบ้านหานยะ เอ๊ะพอดีเจอกัน <laughs> พุ่นผู้นั้นก็จะไปวัดคือกันดูนะ <laughs> พี่น้องเห็นบ่ใกล้ๆพุ่นนะ เราจะไปได้กินเขาเถอะหรอกเบื้องนี้นะ เดี๋ยวไปพร้อมกันเลย Bounyoo สิถ่ายยาวให้พี่น้องเบิ่งเลยเด้อ มื้อนี้แม่นวันอาทิตย์เด้ไฟฟ้าดับ ไฟฟ้าดับพอดี ก็เลยบ่ได้ไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่ง บันทึกเป็นวิดีโอเนาะ โอ้หนทางบ้านเฮา บางคนสิถามว่า เฮือนบัวซ้อนกับเฮือนอันน่ะลุงทิศนี่ไกลกันหลายปานใด ก็บ่ไกลปานใดเนาะ เขานี้ก็ได้ หรือว่าสิย่างไปทางนั้นก็ได้
เกี่ยวกับงานนั้นเนาะ
ฮะ ก้อยได้เจียว
อืม
อันนี้เฮือนลุงทิศนะพี่น้องไปก้อนเจ้า ผู้นี้เนี่ยผู้เบิ้งผู้อันนั้นเรื่อยๆนะ ร้านนี้ก็ได้ ตกแท้นี่เนาะบ่เศร้าง่ายเด้บ้าน มีปลาข้องนี้แล้วก็เฮือน อันนี้นี่อันนี้ก็เป็นร้านไผ่บัดนี้เฮือนหลังนี้นะ เขาเจ้า อยู่หม้อนี้จะได้ยินเสียงฮ้องลาวบัดบางเทื่อบ่มีคนเอาเขามาส่งแล้วอยากกินเขาแล้วก็ฮ้องเอา สินะ นี่เป็นเฮือนน้องสาวแต่ว่าก็คือเว้าแหละก็บ่ค่อย ปานใด อาศัย พี่น้องอาศัย คนอยู่หม้ออยู่ใกล้ เบิ่งแยง เบิ่งนำกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าลุกแล้วบ่หรือแนวใด
บ่ลุกเลย
บางเทื่อก็ลุกมากินข้าวแล้วเฮ้อ กินข้าวนม
มีคนมา
โอ้ยอนเนาะอันนี้เนาะปลาเนาะ มันถึงไม้นี่ซื้อเนี่ยมันยอนนะ
อืม
นี่ไม้ห้องตีนนี่เด้ ก็บ่เปียกหลายหรอกเราอยู่ผู้เดียวเราก็อยู่ในพุ่นนี่
นั่งเฮ็ดแล้วบ่ออกมาหรอก
ผู้เดียวก็แห้งไม่แปลนนี่นะ
คุณไปไม่เจอนะอีกวยนี่
เดี๋ยวห้องน้ำเราก็ คือสิแม่นลุกมาเข้าห้องน้ำเราไปจักปะ
ว่าเห็นห้อยผู้เลิกมา ห้อยคนมาแล้ว
ฮะ
เป็นห้อยคนนี่ นั่น มันแต่วันนี้
ไฟฟ้าจะมาดับ ซื้อขนมมาว่าหากบ่ได้เอามาให้เทื่อ
อืม
ซื้อมาบักไล่นะ เพราะว่าค่อยสิเมื่อมื้อนี้แล้วพอดี
อืม
มันก็สิบ่ได้เมื่อเทื่อฝนตกจังซี่ก็สิเมื่อบ่ได้ละ
ว่าคันบ่ตอนแลงน่ะเนาะ
เออ
โอ้สบายแท้
เออ
ได้นอนบ่อนไหมแล้ววะ
เออ
ว้าสบายแท้
เออ
มือตื้อๆเลยตีเนี่ยบ่เห็นหงเห็นไส้อย่างตี
เออบ่รับ
ฮะ
นอนบ่รับ
นอนบ่หลับ
มันบ่แล้วมันตื่นใส่
นอนบ่หลับแท้เดี๋ยวนี้จะว่าจักโมงแล้วจะว่าจักโมงแล้วเนี่ย
อ้าวก็ดี ผมมีหัวพ่อ3 โมง 2 โมงเพื่อ3 โมง 4 โมง
ฮะ
จักโมงไหนเนี่ยนะ
จะว่าจักโมงเดี๋ยวนี้นะเอา
เฮ้ย
จะว่าจักโมงเดี๋ยวนี้นะ
บ่รู้จักแหละเขาก็บ่อยู่มันบ่อยู่ไหนแหละ เขาก็บ่แจ้งเพื่อสิเนี่ย
บ่แจ้งเหือ
บ่แจ้งจังได้มัน9 โมง 10 โมงแล้วว่า
มันจักโมงประมาณจักโมงล่ะ7 โมงบ่
10 โมงยัง
แล้วก็
10 โมงเช้านะ10 โมงยัง 15
ว่าโธ่
อะไรตัว
เออฮอด10 โมงแล้วหรือ
เออ
มาก็บ่ทันได้บุญก็สิคำในการน่ะ
10 โมงตอนช่วยนะตอนเช้านะ
โอ้
เจ้าบ่ฮู้ยังเนาะ
ฝนจะตกหรือ
ตกฝนตกเดี๋ยวนี้นะ
เออ แล้วก็ฝนตกในกลางหูเลย บ่รู้ว่าเขาก็มีเหมาหรอก กลาง
เจ้าบ่ได้กินข้าวเนอะนะ
อ้าวบ่แล้วเขาก็จะหาลูกเลยว่า
คิดว่ามันบ่แจ้งเทื่อสิเนี่ย
เออเขาว่ามันบ่แจ้งเขานะว่า
โอ้ ลง
นุ่งทรงใช่ไหม
นุ่งสูงแด
เฮ้ย
สูง
เชื่อกันส่งกัน
ไปล้างนะลุงโซ่เราไปล้างนะ
ล้างน้าล้างอย่างนั้นด้วย
ล้างแล้วล้างอยู่ด้วย
เขาก็ลูกล้างน้ากัน
ว่ามันบ่แจ้งเฮือนนะลูกมาล้างน้านะว่าบ่แจ้งเฮือนเนี่ยวัน
นี่เห็นว่าล้างดูขึ้นนี่ก็ล้าง
บ่ได้กินเนาะมักม่วงมักนั่นเนาะ
เฮ้ย
มักม่วงมักอันนั้นบ่ได้กินเนาะกินแต่มัก
บ่ ม่วงก็บ่ได้กินเถอะมักเที่ยงก็ นั่งให้เลยว่า
กินเท่าเล็กเท่าน้อยเอา
เออ
จงไว้กินมื้อหน้าเนาะ
เออ
กินหมดแล้วบ่มีผู้ไปซื้อให้แล้วมันสิยาก
เออ แต่ยิไปมือนี่ให้นี่
ว่าสิไปแน่แล้วมันฝนตก
เออ
ไปบ่ได้
ฝนตกแล้วนี่ก็ ฝนคันบ่ทันมือนี้บ่ได้ไปก็ มือสามคำก่อนสิค่อยไป
น่ะ
3 ค่ำถึกวันยัง
3 ค่ำคือจีแม่นวันจันทร์เนาะ
มื้ออื่น
ค่ำหนึ่งวัน
มื้อนี้ค่ำหนึ่ง
ค่ำหนึ่งวันอาทิตย์เนาะ
มื้ออื่นวันจันทร์นั่น2 ค่ำ
2 ค่ำ 3 ค่ำวันอังคารโอ้บ่ครับ
เบิ่งก่อน
3 ค่ำนั่นมันเป็นวันอังคาร
เอากินข้าวซะไปล้างหน้ากินข้าว ล้างหน้าแล้วกินข้าวก่อน
บ่ล้างแล้วล้างมาขึ้นนี่แล้วยังวะ
หรอกเอามา
กินบ่กินบ่แอปเขาแอปเขามา
เดี๋ยวได้กินเดี๋ยวนี้
กินแล้ว
อาบาเถอะ
โอ้10 โมงแล้วพระสิอดได้
เฮ้
10 โมงแล้วพระสิอดได้
นั่น
ม่วงของเพิ่นมักให้สุดเลยนี่
เพิ่นว่าเนี่ยเพิ่นสิกินข้าวมื้อกินข้าวกับมะม่วงวะนี่เพิ่นว่า
ซื้อหยังมานี่แหละเด้อบ่เอาเครื่องกินเนี่ยกินข้าวกับมะม่วงก็แล้วแหละ
อันนี้บูดแล้ว
เฮ้
อันนั้นนะบูดแล้วอ๋อสินหมูนะ
เขาก็แข็งแล้ว
อันนี้ก็บูดแล้ว อันนี้นะบูดแล้ว
บุญอันนี้ แล้วก็เริ่มอันนี้เขานี่ก็แข็งแล้ว อะไรเลย อันนี้เขากินแล้ว
น้ำบ่กินแหละซะน่ะ
นี่เอาไปให้หมูเขามาให้เอา
ฝนตกพี่น้อง
เย็นนะ
ปลาข้องได้ตำปลาแห้งแล้วก็
มันนั่นละสวยเลยเนาะ
สวยโอ้เจ้านั่นโอ้เมืองนู้นหมูฝอยนะ หมูฝอยเจ้าอยู่ไสฮะ
เอ๊ะ
หมูฝอยเจ้านามาเบิ่งนูกมดต้อมบ่
ลุงก็
หมูฝอยนะ อันใส่กระป๋องไว้นะ อันใส่กระป๋องไว้เมื่อคืนนี้นะบ่แม่นมดต้อมหมดแล้วว่า
เที่ยวนี่ก็นี่
อันใส่กระป๋องใหญ่ในกระปุกนี่
ฟองเยอะอยู่ในก่อนอย่าเฮ้ยกัน
อยู่แคมฟ้าพุ่นนะ
เฮ็ดคือจังหันผู้เล็กหน่อยก็บ่หมด
บุญนะ
เบิ่งนู่นมดต้อมบ่เอาหมูฝอยใส่ในนี้ฮะเพิ่นเด้ปะกินข้าวกับแจ่วนี่ก็พอได้เนาะ
เออ
นี่เนี่ย
กินยังก็กินเลยคนก็บ่อยากปานใดหรอกเนี่ย
เอาเขา
แต่ยังก็ได้
ไล่ผมเราไปจากเขาเนี่ย
ไหน
ยังก็ได้ นี่ก็อีกกระพวงนึง
ลูกมาแล้วกินพร้อมก็ได้เนาะเรานั่นเนาะ
นี่ก็也就叫我头呢，我他们呢。
เบิ่งให้เรากินอันกับนี่เบิ่ง
จำก็เอาเนี่ย
อันนั้นตำเจียว <laughs> บุญอยู่เอาเจียวว่าเครือมาเด้พี่น้องแต่ว่าบ่ให้เรากินให้เรากินเบิ่งอันนั้นก่อน อันนี้แม่นไส้อันนี้ซะอันนี้แม่นคั่วโอ้ลายกินผลแล้วแนวกินผลแล้ว
กินนี่ก็ได้บ่ผมง่วงกินก็ได้
มะม่วงก็ยังนั่นอยู่ เราจึงกินก็ได้มะม่วงอ่ะนะ
น่าจะมะเขือบ่เชื่อก็ได้แหละเอ้า
มะเขือนะ
มัน
เราบ่กินหรอกเนาะเราบ่กินหรอกเนาะ
มันหลายแล้วนะ
เออเอา อันนี้มันคั่วกะหล่ำปีนี่นะ
เออ
คั่วกะหล่ำปี
นี่
เออ
นี่แหละจะวัน
หัวกะหล่ำปีอ่ะนะ
เออ เอาถ้วยมาใส่ปลาแห้งก่อนโอ้ยเกือบเย็บปลาเขา เอา แกงหน่อยนึง
ปีโบราณ
ล้างบ่ออกดอกเราบ่ออกดอกบ่ออกดอก
มันสิเปียกโอ้เนาะ
ได้แล้วแหละอันนั้นทู่ๆหน่อยนึง คักแล้วบาดนี้ เด้ แซ่บบ่
ครับ
อันนี้อันนั้นนี่นะซ่องย่างเอา ตัวนี้มันตำปลาแห้งของปลาข้องเอามาให้
เขาก็เนี่ย
ปลาข้อง ข่อยกับปลาข้องอยู่นำกันเดี๋ยวนี้นะสองคน
เออ
หูบ่
อยู่นี่นะนี่
จากน้อยก่อนนะเจ้ากินข้าวก่อน
ไอ้ของเรามาอยู่นี่เนี่ย
บ่นี่เถอะ
เออ อยู่เนี่ย
เออ
อยู่เนี่ย
ดักดีนะก็เลยมัน
ของมันได้อยู่นี่ดักกิลีเนี่ยนี่
โอ้เป็นแต่แซ่บแท้เบิ่งสิเบิ่ง ตุยแล้วเนาะเป็นไงเนาะ
ตุยเนี่ยคันจะกินอิ่มนุ่งอุ่นแล้ว ดีแหละเนาะ
จะได้กินอิ่มโอ้ใช่เนี่ย เป็นจังซี่ ก็ได้เบิ่งได้แย่งจังซี่ ข้างในก็ได้กินอยากกินหยังก็ได้กินนม
เจ้าเธออยู่นี่นะเนาะบอกไม่เห็นมันป่าอยู่ให้กะ
อันนั้นยาบได้นั่นน่ะกินบ่ได้เด้ ตุยแท้จะว่าเป็นจังไง
ก็บ่ห้องเลยคันมีหมักไหม้หมักหยังกินบ่ห้อง
บ่ฮ้องหรอกเขาสิเอานมเอาหยังขนมมาไว้ให้เด้ เอาขนมเอานมเอา อันนั้นมาปะไว้นี้ให้เรา อย่างน้อยเรามีเขาแล้วเรามีหมูฝอยเรามีอันแก้วนี่ กินได้แล้ว
เราว่าคันนี้ว่ามีเขาเครื่องกินเฮบ่นั่นแหละมีเครื่องมีแล้ว มีปองปลามีหยังเพิ่นว่าอะไรอยู่นั่น
แจ่วนี่ก็เพิ่นก็ว่าแซ่บอยู่เด้อ
อืม
จำบ่แจ่วนี่นะโอ้จำหลายเทื่อก่อ
อืม
แล้วก็
จำเบิดไปไหลนี่นะ
นี่จำไปหลายเทื่อก่อพี่น้อง มีเขาก็จำนี่โอ้ลองมึงนี่เนาะนี่นะ
นั่นเนี่ย
แจ่วเนี่ย
เออเจ้ากันนี่
บ่เคยได้กินแล้วเราว่าซั่นน่ะ
มันสูงโพด
อืม
นี่แหละเจอกันก็อะไร
เอาแหละ
อืม
บ่มีแค้วก็กินเขา <laughs> เหนียว
ข้าวเหนียวบ่มักไรข้าวเจ้าน่ะ
บ่มักนี่
อืม
กินยากเนาะมันกินบ่คักตก
อืมกินแกงก่อนข้าวเจ้านะบ่แม่นเชื่อมันเห็นปะ
บัดนี้สิอยากกินกับมะม่วงอีกเด้อนะบัดนี้เนาะ
มะม่วงเนี่ยบอกเขาบ่ทำ
อืม
บ่กินเหือเนาะ
นี่งู
บ่กินให้หรอกบ่กินให้หรอก
กินแห่ไหลนะเขานะ
กินแท้เนี่ย
มืออันเจ้ามานี่แห่ คือจิแม่นเจ็บแต่แม่เจ้านะ
หือ
มืออันมาทำอิฐนี่นอนนี่แห่เนาะ นี่ขอนอนก่อนนี่นะ
อ่า อืม <laughs> โอ้เป็นตะตุ้ยตะพี่แท้จะนี่กันมาส่งจังซี่เบิ่งลองผักแว่นให้กับ อันนี้ผักแว่น